อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างธุรกิจเงินล้านด้วยตัวคนเดียวได้แบบง่ายๆครับ โดยการที่คุณนั้นจงฝึกทักษะในการขายตัวเองให้เป็นหรือโปรโมตตัวเองให้เป็นนั่นเองครับ โดยให้คุณคิดว่าตัวเองนั้นเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ หรือเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนั่นเองครับ เพราะมนุษย์ทุกคนนั้นนะครับ เกิดมาพร้อมกับการขายตัวเองนะครับ เพราะเรามีสัญชาตญาณการขายอยู่ในตัวตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่คุณกลับมาโฟกัส แล้วกลับมาฝึกทักษะตรงนี้ให้เก่งขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะสร้างโอกาสดีๆนะครับ หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้แบบง่ายๆนะครับ หรือการที่คุณนั้นรู้จักการโปรโมตตัวเองหรือขายตัวเองในโลกโซเชียลให้เป็นนั่นเองครับ มันก็จะทำให้คนนั้นรู้จักคุณมากขึ้น ไว้ใจคุณมากขึ้น แล้วคุณก็สามารถที่จะทำธุรกิจหรือเอาสินค้าอะไรออกมาขายก็ได้ครับ และอีกหนึ่งเทคนิคครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นมีธุรกิจเงินล้านด้วยตัวคนเดียวได้แบบง่ายๆนะครับ โดยการที่คุณนั้นจงฝึกทักษะการขายตัวเองหรือโปรโมตตัวเองให้เป็นนั่นเองครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ คุณสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้ และตัวคุณเองก็มีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะครับ